Ooh, ooh, you get to be someone.
แม่ พวกมึงอะเข้าใจแต่เอผิดมาตลอด
Team pick.
โอ้โหไม่เจอแล้วอดดู carry แล้ว
สวัสดีครับ
โอ้โหเฮียไม่มีเทคนิคมิดแล้ว
ไอหมิงเนี่ยไม่ได้จดมาเล่นไม่ได้
จดมา มึงตั้งสติก่อนมึงตั้งสติ
Five seconds remaining.
อ่ะเดี๋ยวแวะมึงก่อนแวะมึงก่อน
Your turn to pick.
อุ้ยบูเชอร์
มันคือแป้ง
กูเดินเกมไอ้นี่เอาตัวเดินเกมเดินเกม
บีบีไปอีกทีพี่ดี้ลองสูตรน้องพลอยอีกทีตะกี้อาจผิดสูตรไปนิด
เราดูเดินเกมเปล่า
Ten seconds remaining.
ว่า ว่าเดินช้าไปหน่อยเอาตัวอื่นได้ไหม
Five seconds remaining.
อู้ชิบไม่อาร์ควาเดนแย่จัด เย่ damage ไม่พอไอ้หมิงชิบหายแล้ว
มึงอะสตอมาจับมันได้อยู่
ไม่ได้แต่มัน damage ไม่พอตอนกลางๆอ่ะ แม่
เอางี้กูมีแผนแล้วเดี๋ยวมึง save mana เลยเดี๋ยวกูแดกมึงแล้วก็บิงไปหามันโอเคปะ
โอเค mana damage พอละ
แค่นี้ก็ damage พอแล้วนี่
เกมนี้เล่นยากจริงไอ้มึงมึงต้องเป็น sup สี่ดูต้องเป็น offlane ด้วยถึงจะสู้ได้นะ เอาจริงเลยมึงจะได้ลงได้ด้วย มึงบอกมันย้ายตำแหน่งด่วนเลยมิง
ได้ได้ได้ ได้ให้มันไป offlane เลย
ใส่กระดาษนะอย่า iPad เดี่ยวสูตรมั่ว
มันคือแป้งมันคือแป้ง
กูเข้มกูเข้ม
ไม่มีน้องพลอยพวกมึงจะเล่นกันยังไงวะสมเพศ
แล้วกูเข้ม
First blood.
โอ้โหเย็ดแม่คบเพื่อน first blood มึงยืนดูลีไม่มีสติอีกแล้ว
Mm-hmm. Ah. Draw back the curtains. I'm here. Mm-hmm. Oh.
ทำไมคิดจะตายก่อนวะ
Storms are coming. Boom.
แม่มันป๊อกไวจังวะ
Mm. Self right.
มันสู้ยากมากเว้ยสตอมกับอาร์ควาเดนอะโคตรเซ็งอะเซ็งจัด
We are agreed. Ooh, who's that handsome devil?
มึงดูดิแม่ patch ใหม่ปักโคตรจัดปกติมันบล็อกแบบช้าจัดเลยเว้ย
Storm Force five.
กูเย็ดแม่มีท่าสองด้วยว่ะไอ้เหี้ยเท่
Uh. Oh. Denied. Oh. Here I come.
มาแล้วกูมาแล้วไอ้นี่กูมาแล้วรอเลย
กูไม่มีดูดนะ
<laughs> ดูจอมึงเหรอ
Oh.
ไอ้เหี้ยนี่
ฉันละเกลียดเด็กที่เซนส์ดีอย่างเธอจริงๆ
Hmm. Uh. I love this part. Left you a little something.
เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเดินแบบเหลี่ยมมันแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊กจักเหมือนมันเห็นน่ะกูปากซ้ายขวาเลย
Ooh, ooh, oh, here I am. Hmm. Looking for me? I'm under attack.
เย็ดแม่ตัวเนี่ย
Oh, come.
ฮุกได้ฮุกได้อุ้ยโอ้โห เย็ด
โอ
Get set for heavy weather.
แม่ได้เสือกหยุด
Your bottom
โอ้ยเหี้ย
ทำ
tower is under attack.
timing มันโคตรเหี้ยว่ะตัวเหี้ยเนี่ย
นี่ข้างบนได้ป่ะไอ้นี่ทันป่ะ
ได้แต่ว่ามันไม่ไหวอ่ะกูมานะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแต่มึงมาหน้าได้ไม่เป็นไร
กูมากูมาไม่สน
Mm-hmm.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Zap. Over here now. The spirit moves me. Left you a little something. Oh. Let's have the spotlight. Over here. Blow them away.
Tower is under attack.
The T P, where's everything? Why nobody coming? I don't understand.
Your middle tower is under attack.
Get set for heavy weather. Here I am. Huh. Yeah. Ha ha. Touche. Huh. Let the fun begin.
แม่ถ่าย โอ
I am under attack.
้ ย
No. He's the sweetest. Regeneration. Stop that.
Your bottom tower is under attack.
Don't worry. This you had your warning.
Your middle tower is under attack.
Storm warning. Uh, looking good. Ha ha! Ho ho! Ah. Puddin' pop.
Your middle tower is under attack.
Mm-hmm. Oh! Ha ha ha!
Join the children of light.
Ha ha ha! Oh! My
ไม่ยาคอเดนแพ็กเหี้ยนี่แม่งหลบไม่ได้เย็ดแม่บ้าจัด
The spirit moves me.
Whoa, what I'm looking good.
เฮ้ย triple kill เว้ย triple kill เว้ย
Your bottom tower is under attack.
หมดทีเว้ยดิเอาเว้ย
Over here now. Ha ha! Zip zap! Ha ha! You blew it!
Your bottom tower has fallen. Your middle tower is under attack.
ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
มันวาร์ปซ้อนเราจะตายกันหมดอ่ะกูรู้แค่นั้นอ่ะ นี่นี่นี่อยู่นี่
อ่ะมาแล้วนะมาแล้วนะตัว จริงตัวจริง
Your middle tower is under attack.
Touche!
สวยสวยสวย
แม่ Warlock triple kill แบบงงๆ
Your top tower is under attack.
I'm under attack! I'll spirit you away! Where's the party? Looking for me?
Your top tower is under attack.
That's the s- Whoa, what I miss? Over here now.
โดดแล้ว โดดแล้วฆ่าได้ฆ่าได้
Your middle tower is under attack.
No
Game game.
whining now.
ไม่มีเหลี่ยมว่ะ
Without a doubt. This for invisibility.
Back guys.
Like the wind. Get away! I'm over here.
ไปดิสวยสวยสวยเก็บหมดเก็บหมดได้โลได้โล
Yes! I blown away!
สี่
Not quite yet. I'm under attack! I love this part! Not quite yet.
Roshan has fallen to the Radiant.
โอ้ย why you take อะดูด
Without a doubt!
เห็นไหมกูเล่นก่อนมึงได้ไอ้สัตว์เห็นไหม
Storm uh, what you take?
The time has come! The spirit moves me! Here I am! Huh. Let the fun begin! Whoa, what I... Here I am! Yes! Zip the darkness!
โอ้ยยัดแม่มีช่วยกูทีเยี่ยวอย
That was unreal.
อันนี้เดินมาอันนี้เดินมาทันไม่ทันไม่ทัน
Away!
ขาดองเลย
Oh.
เฮีย
Touche! Ha! Puddin' Pop! Looking for me? Huh. Feel the... Left you a little something.
แบบคนจีนเว้ย
แม่ใช้โคโน่
Warning.
ไปดิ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 
ไปเลยไปเลยมานะกูจะหมดแล้ว
มีโดมันมีโดมันมีโดมันมีรีเฟกด้วยมีรีเฟกด้วย go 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 go
The spirit moves me.
Ah! Fresh
Dire structures are fortified.
กลับกลับกลับมันเกิดแล้วนะมันเกิดแล้วนะ
We all owe a life. Mm.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ใครว่ามีแต่ทอบุตรแห่งโอดินที่ถือค้อนสายฟ้าได้คนเดียววะ ถ้าพอถือได้สตอมที่บี้ก็ถือได้เหมือนกันแหละ
Devours me. I'll spirit you away. Over here now. Ho-ho! Stop! I'm over here.
The enemy's top tower has fallen.
Here I come.
That was unreal.
ไม่มีแบ็คกิ้งบ่ายเหี้ย
Wisdom.
Oh, something.
Roshan has fallen to the Dire.
I'll spirit you away.
Almighty money.
Like the wind. Zap! Now over here. It's not time.
กำลังไปนะกำลังไปกำลังไป
ออกเลยออกเลยไปแล้วแต่จริงไม่ออก
อะไรเหี้ย
Here I come.
Are fortified.
ยูโก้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 วอลล็อก
Go.
Bottom barracks are under attack.
I'm over here.
Fresh meat!
Ooh, who's that handsome? Ho ho! Looking for me? Forward!
Your middle barracks are under attack.
Zip zap!
Boy, fresh meat!
Mm-hmm.
Mm-hmm.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
บี เค บี ไม่มี damage มันจดสตรีมเมอร์คนหนึ่งมาชื่อหมาดี้
ยิงเอามั้ย
Looking good. Ha ha! Get over it! Here I am. Oh.
No, I expected.
Your page in history is. Let the fun begin.
Set for heavy. Oh, what I miss?
The earth and I will journey.
สวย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 
Hmm. I. I'm under attack! Storm fortifies! Ha ha!
กูไม่มีวิ่งนะกูไม่มีวิ่งกูไม่มีวิ่ง
Zip! Wooden pop!
ได้ได้กูได้กูได้กูได้
I'm over here.
Stand here, stand here.
Is and can be is given by
ได้กูได้กูได้หมดเลย
เล่นเลย
Time to punch!
Here I am. Yes, looking for me.
You are doomed.
ไม่ได้หรอก
เข้าไปไม่ได้นะไอ้เหี้ยดู
Yeah!
มีแบ็คกิ้งวับกลับเลย
Forward!
My thanks.
ผมอยู่
โอ้โหยัดแม่มึงช้าไป
I'm very proud of you.
Are under attack.
ต้องรอเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกูบายได้
Middle barracks has fallen. Your middle barracks has fallen. Roshan has fallen to the Radiant.
Immortality is mine!
แกพูดอยู่ใกล้ๆคิวคิวคิว
I'm over here.
สวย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 
Ha ha ha! Like the wind!
ฮีโร่บายแบ็ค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 
Ha ha! Let the fun be- Ooh, who's that handsome devil?
Get the bench, get the bench.
We are agreed!
Fresh meat!
Zap! Oh!
กูโลตัสให้มึงแล้วกูโลตัสให้มึงแล้วโลตัสให้มึงแล้ว
Stormy weather
Battle never was.
And in
ออกมานี่ออกมา
Pudding pop! Storm force
My
Walker!
fall silent.
Oh. Storms
น่าจะได้ไฟข้างบน
Ooh, who's that handsome devil?
มันคือแป้ง Okay, it's okay, it's okay. I can buy back.
เอา
It's okay.
พี่บี้ว่าของป่า หกสิบ นาทีเกมนี้ใช้อะไรดีครับ
ต้องเข้าโลอ่ะ
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
เข้า ข้างบนก็จบ
อีกช่องสลับใช้ Refresh ซี ไอ แว่น
Touche!
Left you a little something. Here I am. Yes! Wicked. Blow the man down! There's no mana. Ooh, who's that handsome devil? Left you a little something.
ทำไรเนี่ยเฮ้ย
Spirit moves me.
เฮ้ย
ลงไปทำไมเนี่ยไม่เข้าใจว่ะ
That was unreal. That was unreal.
Yes แม่
Roshan has fallen to the Dire.
ลงละกูลงแล้วดิกูลงละมึงรอเลยมึงรอ
มิงเก็บไว้แค่นี้ก่อน
I think.
Without a doubt. I'm under attack. Monster kill. It's not fire. So begins the final for me. Oh, what I miss?
The sun knows.
I blew it.
Radiant structures.
ไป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 
มึงดูมัน buyback มาดิมึงดูดิมึงดูดิเฮียบอย
Into my time. That's the spirit.
The sun sets on this station.
Told you a
ดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะครับเพื่อกู
Two thousand years later.
Radiant structures are fortified.
Forward! Zip zap!
Back to dust.
Birth is a promise. Death.
กูช่วยมาแล้วกูช่วยมาแล้ว
โอ้ยมึงครอบทำไมเนี่ย
Get set for heavy weather!
You are doomed.
I'm under attack! Looking good.
ไปตายไปตายครับทองไปตก
Told you a storm was coming!
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
จังหวะลงตัวเหมือนกับจงใจ
ได้ฆ่าได้
หมีเก็บไม่ได้หมีเก็บไม่ได้
Roshan has fallen to the Radiant.
โคโน่โคโน่อีเซียวอีเซียว
Mm-hmm. Oh.
Your middle tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
ที่บ้านที่บ้านไม่ต้องสนใจมันไม่ต้องสนใจมัน
The spirit! Whoa, what I miss?
I the earth and I rise as one.
เย้
อีซี่พ่อมึงยัดแม่ไอ้สัตว์หลังกูดอนเลย
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
แม่ง เจ็ดสิบนาที
The day is ours!
คิดชื่อคลิปยังครับ
ทำไมกูดู recent match กูไม่ได้เลยว่าเย็ดแม่ไม่ได้ act เลยสัตว์ นี่ไง
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับเพื่อ สามสิบ เอ็ม เอ็ม อาร์
นั่นน่ะสิ จัดไปแสนหนึ่งอะน้อง damage อะ หนึ่งแสนนะครับพี่ชาย
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ตัวตนกูในอดีตแม่งช่าง โคตรเก่งแต่ทุกวันนี้แม่งโคตรเก่งกว่าครับ